สวัสดีค่ะ Student ในชั่วโมงนี้นะคะ เรามาพบกับรายวิชาคัดไทยกันค่ะ ซึ่งในรายวิชาคัดไทยนั้น เป็นการฝึกให้ Student ได้ฝึกการคัดตัวหนังสือให้สวยงามค่ะ ต่อไปนะคะ ให้ Student เตรียมสมุดคัดไทยขึ้นมาค่ะ ซึ่งสมุดคัดไทยนั้นจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ และด้านในจะมีตารางเป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับการคัดไทยในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะคัดสำนวนไทยกันค่ะ สำนวนไทยที่เราจะคัดกันในวันนี้คือ ขุดด้วยปาก ถากด้วยตาค่ะ ซึ่งสำนวนไทยขุดด้วยปาก ถากด้วยตา มีความหมายว่าการแสดงอาการดูถูกเหยียดหยามผู้อื่น ด้วยวาจาและสายตา อย่างเช่น เขารู้สึกโกรธจนทำอะไรไม่ถูก เพราะถูกหญิงสาวที่เขาหมายปองมาตั้งแต่ยังเด็ก แสดงอาการเหยียดหยามถึงขนาดขุดด้วยปากถากด้วยตา นี่คือความหมายของสำนวนไทยนะคะ เมื่อเราทราบความหมายของสำนวนไทยที่เราจะคัดกันในวันนี้แล้ว ต่อไปนะคะ ให้ Student เปิดสมุดคัดไทยขึ้นมาค่ะ แล้วให้ Student เขียนสัปดาห์ที่ วันที่ และครั้งที่ค่ะ สำหรับการเขียนสัปดาห์ที่ วันที่ และครั้งที่ เราจะเขียนนอกเส้นแดงนะคะ สัปดาห์ที่ก็คือสัปดาห์ที่ 5 ค่ะ แล้วก็วันที่สำหรับวันที่นั้นให้ Student เขียนตามวันที่ Student เรียนคัดไทยเลยนะคะ แล้วก็เขียนครั้งที่ 5 ค่ะ เมื่อ Student เขียนสัปดาห์ที่วันที่และครั้งที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเริ่มคัดบรรทัดแรกกันเลยค่ะ สำหรับบรรทัดแรกนั้นเราจะคัดกันที่บรรทัดที่ 2 ค่ะ นับจากด้านบนลงมาค่ะ และเว้นจากเส้นแดงไป 3 ช่อง เขียนตัวแรกขึ้นมาค่ะ คัดตามหลักสารศาสตร์เลยนะคะ เมื่อ Student คัดสำนวนไทยขุดด้วยปากถากด้วยตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ Student เว้นช่องว่างไป 3 ช่อง และเขียนเลข 4 เป็นตัวเลขไทยค่ะสำหรับตัวเลขไทยเราจะใช้ทั้งหมด 3 ช่องด้วยกันนะคะ เมื่อ Student คัดตัวเลข 4 เป็นตัวเลขไทยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ Student เว้นไป 3 ช่องค่ะ แล้วก็ คัดตัวเลข 4 เป็นตัวเลขอาราบิกค่ะสำหรับเลขอาราบิกนั้นนะคะ เราจะใช้แค่ช่องเดียวค่ะ เมื่อ Student คัดบรรทัดแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว บรรทัดที่ 2 เราจะเว้นลงไป 2 บรรทัด และคัดบรรทัดที่ 3 เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะเว้นจากเส้นแดงไป 3 ช่องค่ะ เมื่อคัดสำนวนไทยเสร็จแล้วก็เว้นไป 3 ช่อง เขียนตัวเลขไทย และเว้นไปอีก 3 ช่อง เขียนตัวเลขอาราบิกค่ะ แบบตัวอย่างเลยนะคะสำหรับสำนวนไทย ขุดด้วยปากถากด้วยตา และเลขสีไทย เลขสีอาราบิก เราจะคัดหนึ่งหน้ากระดาษนะคะ และเราจะกลับมาคัดสำนวนไทยกันในชั่วโมงหน้ากันต่อนะคะสำหรับวันนี้ teacher ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ